สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องของพี่เมยค่ะ พี่เมยเป็นพนักงานขายแว่นตาแห่งหนึ่ง พี่เมยเป็นคนภาคเหนือ ที่หนูจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นคนจังหวัดน่านค่ะ หนูกับพี่เมยเรารู้จักกันที่ทำงาน หนูก็ทำงานอยู่ที่เดียวกับพี่เมยค่ะ พี่เมยเธอไม่มีแฟน มีผู้ชายมาตามจีบพี่เมยหลายคนมากค่ะ แต่เธอก็ไม่สนใจใคร จนเพื่อนๆที่ทำงานต่างสงสัยกันว่า พี่เมยจะชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายกันแน่ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงข้อสงสัยของพวกเรา พี่เมยก็ยังทำงานและก็ทำงานเก่งมากด้วยค่ะ พี่เมยมีลูกค้าประจำมาตัดแว่นกับพี่เมยเยอะมากค่ะ เพราะทุกสิ้นปีพี่เมยจะได้รับยอดเยอะกว่าคนอื่นมากๆ พี่เมยเธอเป็นผู้หญิงที่อัธยาศัยดีมากเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี พี่เมยเช่าคอนโดอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานเท่าไหร่ค่ะ หนูเองก็เช่าอยู่ตึกเดียวกับพี่เมยเช่นกัน หนูเช่าอยู่กับแฟน แฟนของหนูทำงานเป็นพนักงานต้อนรับ อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากคอนโดเท่าไหร่ และเราก็อยู่ที่ทำงานด้วยกัน เวลาพักเที่ยงบางทีแฟนหนูก็มากินข้าวเที่ยงด้วยค่ะ หนูก็ชอบชวนพี่เมยไปกินข้าวกับพวกเรา แต่พี่เมยก็ไม่ยอมไป พอพักหลังๆพี่เมยจะคุยโทรศัพท์ แต่เราไม่รู้ค่ะ พี่เมยคุยกับใคร ยิ่งทำให้เราสงสัยมากขึ้น หนูก็แอบฟัง และบางทีก็แอบถามพี่เมยเหมือนกัน แต่พี่เมยก็ไม่ยอมบอก และไม่นานนี้เองค่ะ หนูได้เห็นรถคันหนึ่งมาจอดอยู่ข้างๆร้านที่พวกเราทำงานอยู่ พี่เมยก็รีบเดินออกไปอย่างน่าสงสัย และเธอก็ขึ้นรถคันนั้นออกไปค่ะ ไม่นานเราก็รู้ว่าพี่เมยมีแฟน พี่เมยยอมเล่าให้พวกเราฟัง บอกว่ารู้จักกันมาได้สักพักแล้ว และพี่เมยถึงขั้นที่ว่ามีอะไรกับเขาค่ะ พี่เมยบอกว่าพี่เมยรักเขามาก และเขาก็รักพี่เมยเช่นกัน สุดท้ายพี่เมยก็แนะนำแฟนของพี่เมยให้พวกเรารู้จัก หนูเห็นหน้าตาเขาและหน้าที่การงานของเขาก็ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วก็มีสวนยางอยู่หลายร้อยไร่ อยู่ที่ต่างจังหวัด และก็ยังร่วมกับเพื่อนเปิดโรงแรมขนาดเล็กๆ และเขาไม่ได้บอกค่ะว่าโรงแรมอยู่ที่ไหน แต่ด้วยจากการแต่งตัวและรถที่เขาใช้อยู่นั้น มันก็บ่งบอกได้ค่ะ ว่าเขาเป็นคนรวยระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ความรักของพี่เมยก็ดูเหมือนจะไปได้ดี ผ่านไปได้6 เดือนแล้วค่ะ พี่เมยกับแฟน ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ แถมพี่เขายังมารับพี่เมยที่ทำงานเกือบทุกวัน เวลาหนูเดินผ่านห้องพี่เมย ก็รู้เลยว่าเขามาอยู่ในห้องนั้น แล้วก็ค้างอยู่กับพี่เมยทั้งคืน ผ่านไปไม่ได้นานค่ะ อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ร้านที่พวกเราทำงานอยู่ ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดูดี เดินเข้ามา พี่เมยก็ออกไปต้อนรับเหมือนลูกค้าคนอื่นทั่วไป พอเขาเห็นพี่เมยเท่านั้น เขาก็จ้องหน้ามองพี่เมย และบอกว่าให้พี่เมยเลิกยุ่งกับสามีของเธอ พี่เมยตกใจมาก ไม่ใช่พี่เมยเท่านั้นนะคะที่ตกใจ พวกเราที่นั่งเช็ดแว่นตากันอยู่ ก็ตกใจเช่นกัน และเราก็รีบเดินออกไปดู เพราะยังไงก็ไม่อยากให้เขาทำร้ายพี่เมย พวกเราเดินเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าถ้าไม่เลิกยุ่งกับสามีของเธอ เธอจะประจานพี่เมยค่ะ แล้วเธอก็เดินออกไปอย่างสวยๆ ออกจากร้านทันที เธอเดินขึ้นรถหรูของเธอที่มีคนขับรถรอเปิดประตูให้อยู่แล้ว พี่เมยหน้าซีดมาก พี่เมยน้ำตาไหลรินออกมา และพี่เมยก็รีบกดโทรศัพท์ไปหาแฟนของเธอ พี่เมยออกไปคุยโทรศัพท์ที่ห้องพักพนักงาน โดยมีเสียงดังออกมา โดยหนูก็ไปแอบฟังอยู่ที่หน้าห้องด้วยค่ะ สุดท้ายหนูก็รู้ว่าพี่เมยเป็นเมียน้อย ผู้หญิงที่มาตอนบ่ายวันนี้ เธอเป็นเมียหลวงนั่นเองค่ะ ตกตอนเย็น แฟนพี่เมยก็มารับ เราจะเรียกว่าเป็นแฟนพี่เมยดีไหมดีหรือเปล่านะ เพราะเขามีเมียอยู่แล้ว พี่เมยรีบเดินขึ้นรถไปกับเขา พวกเราก็มองตามกัน พี่อีกคนที่ทำงานด้วยกัน ก็ถามว่าคืนนี้พี่เมยกับแฟนคงต้องคุยกันยาวแน่ๆ พวกเราก็คุยกันไปว่าน่าสงสารพี่เมยเหมือนกัน พี่อีกคนก็พูดว่าพี่เมยรู้ไหมว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว หนูก็พูดขึ้นว่าน่าจะไม่รู้ค่ะ ประมาณ 3 ทุ่มได้ หนูเดินเอาขยะมาทิ้งข้างล่างคอนโดค่ะ หนูเดินผ่านห้องพี่เมย ได้ยินเสียงพี่เมยกับแฟนของเขามีปากเสียงกันยกใหญ่ หนูรีบเดินช้าๆค่ะ เพราะหนูอยากฟังเรื่องที่อยู่ในห้องนั้น แต่หนูก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ และแฟนหนูทำงานกะบ่าย เขากลับมาพอดี เขาบอกว่าเขาเห็นแฟนพี่เมยถือกระเป๋าออกไป ตอนแฟนหนูเข้ามาค่ะ หนูก็เล่าเรื่องของพี่เมยให้แฟนหนูฟังทันที วันนี้มีผู้หญิงมาที่ร้าน และบอกให้พี่เมยเลิกยุ่งกับสามีของเธอ ตอนเช้ามาใช่ไหมคะ พี่เมย์ก็ไปทำงานตามปกติ พวกเราก็ไม่กล้าถามเรื่องนั้นกับพี่เมย์อีกเลย แต่หลังจากวันนั้นหนูก็ไม่เห็นแฟนของพี่เมย์มาอีก พี่เมย์ก็แปลกเริ่มแต่งตัวสวยขึ้น ปกติพี่เมย์ก็สวยอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น พี่เมย์ก็ทำตัวสวยมากกว่าเดิม คุยกับผู้ชายมากหน้าหลายตาที่ตามมาจีบเธอเยอะขึ้น สงสัยเธอจะพยายามลืมเรื่องผู้ชายคนนั้น พี่เมย์ตกตอนเย็นก็ชวนหนูออกไปหา อะไรกินกันที่ตลาดอยู่เป็นประจำค่ะ หนูจะไปกับพี่เมย์ เวลาที่แฟนของหนูทำงานกะบ่าย พี่เมย์ก็เริ่มชวนหนูนั่งดื่ม อยู่เป็นประจำค่ะ หนูก็ดื่มเป็นเพื่อนพี่เขาอยู่เสมอนะคะ และไม่นานนี้เอง ข้างๆคอนโดที่หนูกับพี่เมย์เราเช่าอยู่นั้น ก็มีคอนโดใหม่กำลังเริ่มก่อสร้างขึ้น พนักงานผู้ชายก่อสร้างก็เยอะมากค่ะ และคนงานก่อสร้างก็ชอบแซวพี่เมย์อยู่ตลอดเวลา เวลาพี่เมย์เดินกลับคอนโดนั่นเอง ก็ไม่แปลกนี่คะ ก็พี่เมย์สวยและแต่งตัวดูดี ทำให้มีคนงานสนใจพี่เมย์ แต่พี่เมย์ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว และเมื่อวานนี้ค่ะ เรื่องไม่ดีมันก็เกิดขึ้น หนูกับพี่เมย์รับเที่ยวตลาดกันค่ะ ตอนนั้นก็เกือบ6 โมงเย็นที่ตลาดก็ของเยอะไปหมด คนก็เยอะไปด้วยค่ะ พี่เมย์ก็ชวนหนูกินส้มตำไก่ทอด และก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่มกัน ตามประสาสองสาวค่ะ หนูก็ส่งข้อความไปหาแฟน บอกให้แฟนมารับที่ตลาดด้วย ถ้าเขาเลิกงาน หนูกับพี่เมย์ก็ยังนั่งกินกันต่อ เราก็นั่งกินกันต่อค่ะ อยู่ๆแฟนเก่าของพี่เมย์ก็เดินเข้ามาหาพี่เมย์ซะงั้น และก็ทักทายกับหนูนิดหน่อย ก่อนที่จะบอกว่าเขาอยากคุยกับพี่เมย์สองคน หนูจะทำยังไงล่ะคะ หนูก็เลยรีบบอกกับพี่เมย์ไปว่า ตามสบายเลยค่ะ หนูไปเดินเล่นรอแฟนหนูมารับก่อนนะคะ จะเดินไปดูเสื้อผ้าสักหน่อย หนูก็เห็นพี่เมย์กับแฟนเก่าของเธอเดินออกไป หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันที่ไหน หนูเดินเล่นได้สักพัก แฟนหนูก็มารับกลับบ้าน เช้ามาหนูก็ทำงานตามปกติ แต่ไม่ปกติอยู่ที่ว่าพี่เมย์ไม่ได้มาทำงานค่ะ หนูสงสัยมาก พอเดินผ่านห้องเมื่อเช้านี้ ห้องก็ล็อก ตอนแรกก็นึกว่าพี่เมย์ไปทำงานแล้วซะอีก นี่มันก็เกือบ5 โมงเช้าแล้ว ทำไมพี่เมย์ไม่มาเสียที หนูรีบโทรไปหาพี่เมย์ 2-3 สายแรก พี่เมย์ไม่ยอมรับ หนูก็เป็นห่วงพี่เมยมาก อยู่ๆพี่เมยก็โทรกลับมาค่ะ แล้วก็ร้องไห้ เสียงสั่นสะอื้นออกมา หนูก็บอกว่าพี่เมยคะอยู่ที่ไหน เป็นอะไรหรือเปล่า พี่เมยก็เล่าต่อไปว่า เมื่อคืนแฟนพี่เมยมาขอคืนดี อยากให้พี่เมยกลับไปเป็นเหมือนเดิม เขาอยากให้พี่เมยเป็นบ้านน้อย แต่พี่เมยไม่ยอมรับในข้อเสนอนั้น พี่เมยก็รีบลงจากรถ แล้วก็เดินกลับคอนโด พี่เมยเล่าต่อว่า พี่เมยก็แวะร้านค้าที่หน้าคอนโด ซื้อเครื่องดื่มติดมือกลับห้อง จะไปดื่มต่อที่ห้อง อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนงานก่อสร้าง เข้ามาคุยกับเธอ ถามชื่อ เดินคุยกันไป ตอนแรกๆ พี่เมยก็ไม่อยากคุยกับเขาเท่าไหร่ แต่พี่เมยก็กลัวว่าเขาจะมองว่าเธอหยิ่ง เลยยอมคุยด้วยค่ะ พอเขาเห็นไม่มีคนอยู่แถวนั้น เขาก็รีบดึงพี่เมยเข้าไปที่พักคนงานทันที เขาบอกว่าเขาแอบมองและแอบชอบพี่เมยมา2 เดือนแล้ว และวันนี้ดูท่าทางเขาจะดื่มเข้าไปเหมือนกัน เขาก็เข้ามาใกล้กับพี่เมยค่ะ และเขาเป็นผู้ชายที่ทำงานก่อสร้าง ร่างกายย่อมแข็งแรงมากกว่าพี่เมยแน่ๆ สุดท้ายเขาก็เบียดตัวค่ะ และแทรกตัวของเขาเข้าไป ทำให้พี่เมยส่งเสียงออกมา แต่ไม่นานนั้นเอง เสียงร้องก็เงียบลง พี่เมยกับเขาที่อยู่ที่พัก คนงานทั้งคืน หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปรับพี่เมย พี่เมยเสียงอ้ำอึ้งค่ะ พี่เมยบอกว่าไม่ต้องมารับพี่ก็ได้ เพราะเขาจะไปส่งพี่ที่ห้อง หนูก็ถามไปว่าทำไมให้เขาไปส่งล่ะคะพี่เมย มันอันตราย พี่เมยก็บอกว่า พี่ก็ชอบเขาเหมือนกันจ้ะ เพราะเมื่อคืนนี้พี่ก็มีความสุขกับเขาทั้งคืน จริงๆแล้วเขาก็เก่งมาก เขาดีมากเลยนะ พี่ว่าพี่ชอบเขาจ้ะ